โลกว่าครับยีซกเทศนะ
เออน่าจะสิบกิโลกว่าเนาะ
ครับ พอปล่อยมาสิบห้าปีแล้วครับตัวนี้นะ
อ๋อตัวนี้สิบห้าปีแล้ว
ครับ
เออ
ผมเป็นคนซื้อมาปล่อยครับ <laughs> แล้วนั่น
อ๋อลุงเป็นคนซื้อมาปล่อย
ลูกสาวยังอายุได้สิบขวบอยู่อะ ตอนนี้สาวห้าแล้ว <laughs> อืมปลายีซกเทศอะ
โอ้ หล่นไปยัง
ยีซกเทศยีซกเทศ
เขาจับตั้งแต่แปดโมงเช้าตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเนาะ
อ่าอ่า อันนี้เยอะเลย
เก้าโมงครึ่งอ๋อจับมาประมาณชั่วโมงกว่าแล้ว แล้วก็มีปลา อันนี้ปลานิลเหรอคะที่จับได้ตัวเล็กพวกเนี้ย
ครับปลานิลครับผม
อันนี้ปลานิลอายุประมาณน่าจะประมาณไม่เกิน
อันนี้อันนี้ลูกเต้ามันเปิดเอามาปล่อยที่หลังฮะ
อ๋อ อันนี้เพิ่งจะมาปล่อยเนาะ
อ่าปล่อยที่หลังไง
เนี่ยปลาตัวใหญ่ยังไม่ยังไม่มีขึ้นมานะ
อ่ามีมีตัวแรกตัวนี้
เพิ่งจะเจอตัวแรก ยังมีอีกเยอะ
ครับ
ยังมีอีกเยอะ
ยังมีอีกเยอะครับผมอ่ะ
ตอนนี้ถ้าใครจะมายังมาได้ไหมคะเนี่ย
ได้ได้ครับได้ครับ
อ๋อยังเปิดรับลงทะเบียนได้ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ครับผมครับครับ <laughs> ตัว
แหราคาสองร้อยนะคะยอห้าสิบบาทนะคะคนต่างถิ่นถ้าคนในหมู่บ้าน
ครับผมครับครับครับ
หมู่บ้านหนองเต่าหรือหมู่บ้านอะไรนะคะ
บ้านหนองเตาบ้าน
บ้านหนองเต่านี่ฟรีเนาะลงฟรีเนาะ
ดอนใจน่ะฟรีครับครับครับ
นี่อีซกนี่เขาขายโลสองร้อยสามร้อยนะ
อ๋อ อันนี้โลสองสามร้อยเลย
อ๋อ
ตัวนี้
อ่า
กิโลนะ น่าจะประมาณสิบกว่าโลได้นี่
อ่า อ๋อครับอันนั้นป่าน้อยอยู่กันเหรอครับป่านิ้น
น่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้วหนุ่มโอ้วันนี้ยอหมานนะคะยอหมานมากเลย
อ่า อืม
นุ่มจะได้ละ
โอ้ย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 
ก่อพังละ
อืม
ได้อีกตัวเดี๋ยวพา โอ้ไปข้ามคนจะ ตัววิ่งก่อน ได้อีกตัวแล้ว
นี่นะมันพุทธนี่นะพอเอาที่ห้อยเอาได้
อ่า <laughs>
นี่แหละเอาใส่นี่เลย ห้อยก่อนค่ะ
ห้อยก่อนมัดก่อนเดี๋ยวเพียมันโตเช็คหมูไอ้นี่มัน พวกบ่พวกคือกันไว้ก่อน
ตัวมันใหญ่พอ
ถ้าผ้ากันไว้ก่อนนะ <laughs> เออมัดไว้ก่อนแล้วก็ใส่กระสอบมันกำหนึ่ง
ปาดโถอันก็ไว้นี่เด้อ
สิบห้าปีโอ้ใหญ่
คุ้มกว่ามัน
คุ้ม
นี่ป่านนี้น้ำปึง
อืม อ่า
อันอันอันนี้ได้จำจ้ะวะ
น่ะเขา เขาจำอ่ะ อืม
ปีถุงถุง
โอ้โหอ้าวอ้าวอ้าว ถ้าเอาเอาอีกซกเทศย้อนครับลงไปเลยครับ
วันที่สิบสองไปมันป้อเด้อ
อ่า
ครับวันที่สิบสองแหละ ครับเดี๋ยวผมลงวันที่สิบสอง
อ๋อไปจะใส่ กระสอบอันหนึ่งเนาะเออ หย่อนลงไปเออนะเซฟไว้เซฟไว้ <laughs> อืม ครับโอเคเนาะครับครับสวัสดีครับเปลี่ยนเปลี่ยนทาง ยูทูบ ของลุงน้อยครับครับสวัสดีครับ